สวัสดีครับผมน้าน๊อต chanel ครับผม ก็วันนี้มาเก็บข่ายปลาแปบครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ที่สวยครับ
อืม <laughs> ปลาสร้อยโซดไม่ต้องหั่นครับหนู
ปลาสวายครับสังวาส ก็พอมีตัวครับไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ยครับดูครับ สองเซนแปดนะครับ ก็เป็น ปลาแปบสองเซนแปดครับ ดูตัวครับใหญ่ๆเลยครับ ก็ถามหาคนปลดก่อนครับ แล้วต้นว่างไหมครับพรุ่งนี้ครับ
เอาไม่ต้องคุยกับผมครับผมไปนาครับ
<laughs> ไปทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันครับผม
ดูจากสภาพปลาแล้วต้องไปทั้งวันเนี่ย
น่าจะมีเอ่อหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆครับ
<laughs> ไปนานะ
ไปนาครับ
โอ้ เอาเอาไม่ว่ากันครับไปนะ
นะครับก็เป็นปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะฮะปลาแปบก็ตัวโตเต็มวัยก็ประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว ถ้าใหญ่กว่านี้คือปลาท้องคุนะครับก็เป็นสไตล์เหมือนปลาแปบนะครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่านะฮะอย่างกับปลาทูเลย นะครับอันนี้ก็ปลาแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็
โอ้ครับติดแบบนี้ครับ
คนปลดฮะบอกให้เลยฮะร้องอีกแล้ว
ห้านาทีแล้วนะต้น ห้านาทีตัด
นะครับ
โอ้โหดูตัวครับ ตัวเอาเรื่องครับบอกเลยครับ ยายหลวยบอกว่า เมื่อไหร่จะลอยปลาแปบครับ
ยายไม่ต้องห่วงครับยายน่าจะกินข้าวมาแต่เช้านะครับยาย
รู้จักครับยายหลวยครับบอกเลยครับ รู้ครับทั้งเส้นครับ
นะครับก็เป็นปลาแปบแม่น้ำนะครับ ทำอะไรกินอร่อยนะครับนี่ครับ ปลาเห็ดครับ
ปลาเห็ดครับชัยนาทครับปลาเห็ดครับ
กรุงเทพเรียก
ทอดมันครับ
ก็จะไปนั่งเว่อร์ๆหน่อยครับ <laughs> เวลาเราไปสั่งปลาเห็ดนะ
กรุงเทพเรียกทอดมันปลาครับ ดูครับ ก็ ตัวใหญ่ๆนะครับสองเซนแปดครับ มีมีสังกวาสปนด้วยครับลองค่อยๆสาวครับรวบไม่ได้ดูครับสังกวาสก็หลายตัวเลยครับ
อาจจะร้องเสียงหวานนะฮะ
โอ้ย
นะครับหากินนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับก็ใครว่างนะฮะก็จะลงแม่น้ำกันนะครับเสร็จจากนาเสร็จจากไร่กันแล้ว ใครมีเรือก็ได้เปรียบฮะ นะครับน้าน๊อตก็จะออกหาประมาณนี้ทุกวันนะฮะ ก็น้าน๊อตบอกว่าเร็วๆนี้นะครับก็จะมี โปรแกรมนะครับ อะไรนะทอดทอดแห
ก็ปรากฏครับ
ปรากฏนะฮะ ทอดแหปรากฏ
ดูครับ ทั้งผืนครับ เราเอื้อนมาบังจำปืนครับอย่างนี้ดูครับ ปลาแปรบ สายสองเส้นแปดครับสายใหญ่เลยครับ
ก็ ยังไม่ได้ครึ่งผืนเลยนะ อยากจะบอกยายครับพรุ่งนี้ยายทานข้าวมาเลยนะครับยายาดมยาลมยาหม่องนะฮะเตรียมให้พร้อม นะครับก็ต้องจ้างเขาปลดนะบอกให้เลยนะไม่ไหวนะ
ดูครับ ก็ดูแล้วทั้งผืนนะครับดูจากสภาพแล้วครับ
นะครับรับสมัครคนงานหนึ่งอัตรานะครับพรุ่งนี้ให้สองอัตราเลยเอา
ก็รอบที่แล้วหกคนนะครับ
นะฮะ
รอบนี้ก็ดูแล้วก็น่าจะห้าหกคนนะครับ ยายคนเดียวไม่ไหวแน่ครับอย่างนี้
นะครับ
เดี๋ยวถึงนี่พอดี
ก็อยากจะบอกงี้ฮะยายกินข้าวมาแต่วันเลยนะ
ต้นตัดก่อนก็ได้ ปิดไฟก่อน
นะครับก็สาวมาเรื่อยๆนะช่วงนี้
ก็ทั้งแถบนี้ก็จะบางตัวหน่อยครับ ก็ยังมีเรื่อยๆครับแต่ก็บางตัวครับ ไม่หนาตัวมันฝั่ง ดูแล้วต้องมีครับ ยี่สิบสามสิบโลมีไหมต้น
ถ้าดูจากสายตาน่าจะได้ครับยี่สิบโลสามสิบโลนะครับ
สามสิบผมว่า ยี่ห้าสามสิบบวกครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วนี่คนปลดก็น่าจะมีสองเทิร์นนะพวกนี้
เนี่ยเขาก็พูนกระมังนะครับไม่ใช่น้อยครับ ยี่ห้าต้องมีสามสิบครับพอยังเก็บไม่หมดเลย
นะครับ ก็มีเรื่อยๆนะครับ ถ้าช่วง ชุมๆดุๆจริงๆนี่ก็ แทบจะติดทุกแทบทุกตานะฮะ เคยได้เยอะเยอะสุดนะครับสำหรับข่ายผืนนี้ก็ หกสิบ นะฮะหกใช่ไหมนะน็อตหกสิบอะไร
ประมาณห้าหกสิบโลครับไม่ไม่ได้นี้
นะฮะ
ห้าห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดนะโอ้โหผมบอกเลยนะ คนปลดร้องเจี๊ยกนะฮะ
หกคนปลดครับวันนั้น ก็หนีกันหมดเลยครับ ก็พี่ปาและอาบอกอยากได้ปลาแปบครับ จัดให้ครับ
ไอ้หนูไอ้หนูไม่ต้องแล้วนะลูก
จัดให้เยอะหน่อยครับไม่ใช่จัดให้น้อยๆครับ
นะครับก็จะประมาณนี้ครับปลาแม่น้ำนะครับ
เนี่ยแถบนี้ก็จะน้อยนะครับ แต่ว่าจะเยอะหัวนู้นครับเยอะมาก
นะครับเป็นเป็นช่วงน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับน้ำพัดอะไรด้วยอย่างนี้ด้วยนะก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ปูนกระมัง
ไม่ต้องเยอะมาก นะครับเดี๋ยวค่าจ้างปลดไม่ไหวค่าจ้างปลดเยอะไป นะฮะก็เนี่ยครับก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวตรงนี้ก็บางตัวครับอย่างนี้
หากินไม่ห่วงวิชานะครับกับน้าน๊อต chanel ครับ แต่เราหากินอาจจะโดนห่วงพื้นที่ได้นะ นะก็ก็จะเป็นเรื่องประจำนะครับ
ด่ามาแล้วปูนกระมังนะครับต้นไม่ธรรมดาสามสิบต้องมีครับ
ผมไม่รู้ครับสงสารคนแบกครับกับสงสารคนปลดครับ
ขายก็ไม่เท่าไหร่ครับประมาณสามร้อยเมตรครับ ครับก็โอเคครับเดี๋ยว ไปดูตอนปลดพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูครับผมครับ ครับก็มาดูผลงานวันนี้ครับ นี่ครับปลาแปบ อ่าสองเส้นแปดครับ
อือหือ
ปลาแปบ ดูครับ ทั้งผืนครับ นี่ครับ
ดูแล้วนะถ้าทางคนปลดจะต้องร้องครับอย่างนี้
ก็แบบนี้ทั้งผืนครับ นี่ครับ งานปลาแปบก็จะแบบนี้ครับ ก็จ้างคนปลดคือเก่าครับ ปลดเองบ่ไหวครับ แล้วก็ มีปลาสร้อยนิดหน่อยครับดูครับน้องต้น ยี่สิบสามโลครับปลาสร้อยไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
อ่าปลาสร้อยยี่สิบสามโลครับ
ครับผม กับปลาแปบ
ปลาแปบนี้น่าจะมีสามสิบบวกอยู่แล้ว
ปลาแปบน่าจะสามสิบบวกครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับสองเซนแปด
อ่ามีอะไรฝากถึงอ่าเรืออีกลำไหมครับ
เรืออีกลำครับ คืออะไรครับเรืออีกลำ
อ่าทุกทีครับจะต้องออกไปหาครับไม่เจอหม่องนะวันนี้เจอหม่องเราเจอหม่องก่อนนะฮะ
อ๋อ
ฝากถึงไหมฮะ
ไข่หมานนะมันต้องไข่หมานครับอ๋อพี่ดุลเนี่ยเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อนี่ครับพี่ดุลครับปลาแปบเขาหาอย่างนี้นะครับพี่ดุลครับ
อันนี้เขาสะกดคำว่าปลาแปบนะฮะ นะสะกดคำว่าปลาแปบ
นี่ครับปลาแปบหาอย่างนี้นะพี่ดุล เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับปลาแปบหาแบบนี้ครับ เอ๊ ทั้งผืนครับแต่ก็มีปลาสังกวาดปนนะครับก็ค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ ถ้าไปลูดแล้วไปเจอปลาสังกวาดเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวครับ หายง่วงครับดึกๆนี้ นี่ครับไซส์สวยครับไซส์ใหญ่ครับสวยครับ นี่ครับปลาสังกวาดเราเจอแล้วก็หักเงี้ยงเลยครับ
หักยังไงครับ
นี่ครับปลาสังกวาดเราต้องบิดไปทางนี้แล้วก็บิดกลับเขาจะหักครับถ้าบิดไปทางเดียวจะหักยากครับเนี่ยครับบิดปุ๊บกลับมาหักเลยครับ
อ่านะครับเป็นทริคเล็กๆนะครับ เท่านั้นก็เอาตำเข้าไปในมือครับแล้วก็หักแล้ววิ่งไปหาหมอฮะ
ครับผมได้ครับถ้าหักยากก็เอามือตบแล้วก็บิดมือครับเดี๋ยวหักครับ
อ่าครับอ่าแล้วก็ต้องวิ่งไปหาหมอเพื่อผ่าออก
หายง่วงครับเป็นยาแก้ง่วงชนิดหนึ่งครับเวลาหาปลาครับพวกปลาสังกวาดปลาขยงเนี่ยครับ ต้นรู้ดีครับ
ก็ล่าสุดนะเพิ่งโดนไปมิดเงี้ยงฮะร้องเจี๊ยกเลยฮะ
ผมร้องให้ฟังบ่อยร้องไงแล้ว
โอ้ย
นี่ครับ
นะครับก็ต้องนี่ครับ
แล้วก็น้ำแข็งโรยครับ สาวต่อครับ ก็ขายประมาณสองสามร้อยเมตร โอ้โห เนี่ยเหตุผลที่ต้องจ้างเขาปลดครับแล้วก็นานๆไปเอาครับปลาแปบครับ ไซส์ใหญ่เลยครับปลาแปบเนี่ยครับสองเซนแปด ถ้าเกิด ไซส์สองเซนก็โหปลดมันตัวเล็กจัดครับ อย่างนี้ไซส์ใหญ่ครับ แต่ต้นมาปลดสักวันครับ
ก็ผมบอกแล้วผมไม่ว่าง
ไม่ว่างนะต้นไม่ว่าง
ผมต้องไปดูแลนาผมฮะ
วันนี้ได้มาแปบต้นจะไม่ว่างทันทีครับ
อย่าว่าแต่ปลาแปบครับได้อ่าปลาสร้อยเป็นร้อยโลเนี่ยผมก็ไม่ว่างฮะผมบอกเลยฮะ
นี่ครับ สังกวาดเยอะครับเราต้องค่อยๆครับ
โอ้โหยุงบ้านคุณนี่มันดื้อมากเลยนะเป่ายังไม่อยากไปเลย
เป็นปลาพลวงครับ นี่ครับ ก็ทั้งผืนนะครับ
นะครับทั้งผืนนะครับไม่ใช่น้อย
โอ้โห เนี่ยสังกวาดก็เยอะอยู่นะครับ โอ้ย
แต่ก่อนเขาบอกว่าสังขวาสปลารับประทานอุจจาระนะฮะทุกวันนี้บอกให้เลยฮะโลร้อยนะฮะ
ครับ สังกวาดใหญ่ๆนี่ แพงครับ
ใช้เวลานานไหมครับน้าน๊อตเวลาอ่าลงลงไข่ปลาแปบ
ไม่นานครับ ก็ ประมาณลงเสร็จปุ๊บก็ประมาณสัก สิบนาทีสิบห้านาทีก็เก็บได้ครับผม
นะฮะวันนี้วันนี้ผมก็จะเก็บเหมือนกันครับ เก็บน้าน๊อตด้วยไม้พายฮะ นะฮะปลาไซส์สองโลกว่าฮะปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลาบูครับตัวเท่าน่องเลยครับอย่างนี้เลยครับ ก็
เป็นไงฮะ
เห็นแล้วผมก็สาวมาเลยครับติดไข่ห้าเซนครึ่งครับ ไม่เอามีที่ตักไม่ตักครับเรียบร้อยครับดิ้นหลุดคามือครับ
ผลสุดท้าย
คิดว่ามันไม่ดิ้นครับ
ก็ผมก็จะเก็บน้าน๊อตด้วยอ่าไม้พายอยู่ฮะ ต้องพับฐานน้าน๊อตนะฮะ โอ้โหสองโลกว่ามูลค่าเท่าไหร่ครับ
ก็สี่ห้าร้อยต้องมีครับ
โอ้โห ปล่อยซะงั้น
ปล่อยมันจะคามือเลยครับ นึกว่ามันไม่ดิ้นครับ ที่ตักมีไม่ตักครับก็ นี่ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับก็จะเอามาลงให้ดูครับว่าคนปลดกี่คนนะครับปลดกี่ชั่วโมงครับผม ก็เอาเรื่องอยู่นะครับบอกเลยครับ
น้าน๊อตเป็นคนไม่ธรรมดานะครับเวลาหาปลาในยามยามค่ำคืนนะฮะ ก็ทอดแหไม่บานบ้างนะฮะทอดแหไม่ตรงจุดบ้างนะครับ
เป็นเหลี่ยมของเราครับเราจะเอา
อ่า แล้วก็อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะอ่า ล่อปลาไว้อย่างดีครับพายเลยจุดล่อฮะแล้วก็หันกลับมาทอดแล้วก็นั่งบ่นนะฮะ
หลอกปลาครับว่าเราจะเหมือนจะไม่ทอดเหมือนจะผ่านนะครับแล้วเราก็หันมาทอด
ปลามันแตกตั้งแต่นี่นะฮะไม้พายโดนพื้นเลย
โอเคครับเดี๋ยว โอ้โหสังวาดใหญ่เนี่ยครับอย่างนี้ครับ
นี่ฮะถ้าใหญ่อย่างนี้เขาเรียกว่า โคตรใหญ่นะฮะวาดใหญ่นี่ฮะ
นี่ครับ อย่างเงี้ยอยากเจอครับ
อ๋ออยากเจอเงี้ยง
อืมอยากเจอเงี้ย นึกว่าไอ้ลูกไอ้หวายเลยตอนแรกติด ครับก็เดี๋ยว เช้าดูผลงานตอนปลดครับผม ครับ
นะฮะก็ น้าน้อยก็น่าจะเต็มข้อแล้ววันนี้
ง่วงครับดึกแล้วด้วยครับ
นะครับก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตล่ำลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะวันนี้สำหรับวันนี้เนาะ
ครับผม
นะครับ
ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ครับก็ เป็นทำปลาแปบครับเมื่อคืนไปหามาครับแล้วก็มีปลาสร้อยทำอีกที่หนึ่งครับก็ปลาสร้อยเช้านี้ทำสามสิบแปดโลสามสิบเก้าโลครับผม แล้วก็เป็นปลาแปบนี่ครับ เป็นยายหลวยครับเป็นคนปลดครับยายสาเป็นคนทำครับผม ก็ใกล้เสร็จแล้วครับทำกันตั้งแต่เช้าครับ นี่ครับเหลือแค่เท่านี้ครับ ยายหลวยบอกงานเด็กๆครับ อืม